เล่นกับคนดู อัพ skill ปั้นทีม รีวิวแผน อัปเดต ไอ ดี หลัก และอื่นๆอีกมากมาย ฝากติดตามช่อง APPDAYS Play ด้วยนะครับยืนยันครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับสาม SHOWTIME แพ็คแรกนะครับที่เป็น SHOWTIME แบบจัดเต็มมาให้เปิดในวันจันทร์นี้ไปดูความเทพของพวกเขาทั้งสามคนกันดีกว่าครับบอกเลยว่าเห็นแล้วระวังล้มละลายนะเจนันเกมมิ่งครบเครื่องเรื่อง eFootball ที่สุดในไทยมีครบจบรวดเร็วทันใจเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นบนหน้าจอก็ได้ครับมาเริ่มที่ตัวมิโตมะนะครับไม่ต้องสนใจตัวตราสโมสรที่มันผิดนะครับข้อมูลอื่นเนี่ยถูกต้องเหมือนเดิมแน่นอนนะครับเอาแบบว่านะในสไตล์เล่นคอสเปเชียลิสต์ชำนาญการในการเปิดบอลโค้งริมเส้นส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดครับอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนั่นเองนะฮะซึ่งก็ตำแหน่ง เอ็ม เอฟ เนี่ยสามารถใช้เทียมเพิ่มเติมได้นะครับเท้าซ้ายที่ไม่ถนัดนานๆทีใช้นะฮะแล้วก็ใช้ได้ดีด้วยนะครับผมฟอร์กเล่นก็ปกติด้วยความที่พอมาเป็นผู้ชำนาญในการเปิดบอลโค้งริมเส้นนะครับผมว่ามันน่าสนใจตรงที่เมื่อเราลองไปกดอัพ auto นะครับผมแล้วก็บวกกับ booster เนี่ยมันไม่ได้เสริมในเรื่องของการโยนบอลยาวเลยว่าลูกโค้งเลยด้วยซ้ำนะฮะมีเกมรุกของบอลเล่นบอลสามค่าพลังจากบอลสั้นโยนบอลยาวจบสกอร์สองค่าพลังความเร็วเตะแรงความพิกระทรงตัวความอึดแต่เก้าสิบได้เบ็ดเสร็จประมาณแปดค่าพลังนะครับแล้วก็มี skill นะฮะทั้งเรื่องของเลี้ยงบอลครองบอลยิงประตูจ่ายบอลต่างๆเปิดบอลโค้งริมเส้นออกบอลด้วยเท้าด้านนอกก็มาที่แน่ๆครับผมว่าไม่แน่อาจจะถูกตั้งใจปรับเนี่ยให้เข้ากันกับตัวโค้ชอโมริมที่เขาแจกให้กับเราก็ได้นะครับมีโอกาสไปสุดที่ประมาณสักหนึ่งร้อยสี่ได้ครับมาดูลูกากูกันบ้างนะครับผมนะในสไตล์เล่นโกเปเชอร์กองหน้าตัวจบสกอร์ส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดอายุสามสิบเอ็ดปีนะครับน่าเล่นแน่นอนนะฮะแล้วก็ตำแหน่ง เอส เอส สามารถใช้เทมเพิ่มเติมได้เท้าขวาที่ไม่ถนัดก็จะใช้เมื่อมีโอกาสใช้ได้ดีนะครับฟอร์กเล่เอาไปเต็มที่ใครอยากได้กองหน้าแข็งแกร่งนะครับตอบโจทย์แน่นอนมีเกมรุกครองบอลเล่นบอลสามค่าพลังจบสกอร์ลูกโหม่งลูกโค้งสองค่าพลังความเร็ว แล้วก็เตะแรงความแข็งแกร่งการเข้าปะทะต่างๆดีเลยครับแล้วก็ยังมีทั้งความอึดด้วยแต่เก้าสิบเบสเซ็ตเนี่ยก็จะได้ประมาณสักหกค่าพลังนะครับ booster ยืนยันแล้วได้ในเรื่องของเกมรุกของบอลจบสกอร์แล้วก็จังหวะออกตัววิ่งก็ค่อนข้างเร็วเลยนะครับสำหรับลูกากูมี skill ลูกโหม่งยิงประตูจ่ายจังหวะแรกก็มีแทงทะลุช่องก็มาจะเล่นหน้าเดี่ยวหน้าคู่ก็สบายนะครับ skill ลูกกลางอากาศก็มีครบบอกเลยว่าสบายครับลูกากูนี่ผมว่าน่าสนใจมากๆครับ แล้วก็มีโอกาสไปจบที่หนึ่งร้อยห้าได้ปิดท้ายที่เออร์ลิงฮาแลนด์นะครับในสไตเลน Fox in the Box ครับกองหน้ายืนรอยิงระยะสิบแปดหลานะคะจิ้งจอกในกรอบเขตโทษประมาณนั้นเนาะภาษาไทยส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่อายุยี่สิบสี่ปีนะครับ เอส เอส ใช้เทียมเพิ่มเติมได้เท้าขวาที่ไม่ถนัดก็นานๆทีใช้นะครับแต่ใช้ได้ดีนะฟอร์กเล่นเอาไปเต็มที่มีเกมรุกนะครับครองบอลเลี้ยงบอลจบสกอร์ลูกโหม่งสองค่าพลังความเร็วเตะแรงพลังกระโดดความแข็งแกร่งทางร่างกายแล้วก็ความอึดครับแน่นอนขึ้นชื่อฮาแลนด์ครบเครื่องอยู่แล้ววิ่งก็เร็วเตะแรงแข็งแกร่งพลังกระโดดตีส่วนสูงโอเคลูกกลางอากาศได้ยิงประตูต่างๆก็ตอบโจทย์นะครับแล้วก็ booster เนี่ยเสริมทั้งในเรื่องของวิ่งเร็วเตะแรงความแข็งแกร่งทางร่างกายแล้วก็พลังกระโดดอีกด้วยครับสายลูกกลางอากาศถูกใจแน่นอนแต่เก้าสิบได้ประมาณหกค่าพลังแล้วก็มี skill นะครับทั้งเรื่องของลูกโหม่งลูกกลางอากาศยิงประตูต่างๆครบแบบจัดเต็มนะครับนี่เลยฮะฮาแลนด์ ร้อยหก ถึงแน่นอนครับยังไงก็ขอคนที่ตามแล้วก็รับชมมากๆนะครับลูกากูจะมาพร้อมกับ skill จ่ายบอลนั่นเองนะฮะซึ่งผมมองว่าอ่ะโอเคแหละเขาอาจจะเหมาะกับการเล่นเป็นหน้าคู่จริงๆเพราะ skill จ่ายบอลก็มีนะครับแต่อยากได้ skill ยิงประตูมากกว่านะส่วนมิโตมะนะครับจะมาพร้อมกับสอง skill ไปที่สายเลี้ยงบอลนั่นเองนะฮะซึ่งขัดกับเรื่องของสไตล์การเล่นของเขาแล้วก็ค่าพลังในการจ่ายบอลอยู่เหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าแล้วก็ฮาแลนด์เนี่ยจะมาพร้อมกับ skill ลูกโหม่งแล้วก็ยิงประตูนะครับอันนี้ตอบโจทย์ครบเครื่องเหมาะสมที่สุดแล้วครับมีใครเล็งแพ็คนี้ไว้บ้างวันจันทร์เจอกันครับสวัสดีครับ